มันชัดเจนหมดว่าเอาไอ้เจ๊กลิมมาเคาะกะลาเล่นโมเดลเดียวกับพฤษภาธมิฬเลยครับ โมเดลเดียวกัน เสร็จแล้วคอยดูนะไอ้โมเดลเดียวกันเนี่ยไอ้เจ๊กลิมแม่งก็กลายเป็นเหยียบหิมะไร้ลอยลื่นเป็นเหี้ยเลย งานนี้นะไอ้เจ๊กลิมเนี่ย <coughs> ท่านจำได้ ไอ้ตอนที่มันออกมาออกมาขู่ที่ที่ ที่รัฐหน้ารัฐสภาเนี่ยที่ให้มาแปดสิบล้าน ตอนนั้นแปดสิบล้านแปดสิบล้านก็คือ ไอ้เจ๊กลิมเนี่ยร่วมอยู่ในจำลงจำลองตอนนั้นด้วยครั้งสุดท้ายเนี่ยให้เจ๊กลิมมันลองดูถ้าไม่ได้ก็เลิกกันไปแต่ตอนนั้นเจ๊กลิมไอ้เจ๊กลิมอย่างมากได้สิบล้านผมบอกได้เต็มที่สิบสิบล้านไม่มีมากกว่านี้เพราะเขามองเจ๊กลิมออกเขาไม่แน่ใจตัวมัน แล้วเวลาเนี่ยเวลานี้ก็หาตัวไม่ได้ ตัวที่แม่งดังๆมันไม่มีอะเสองเสไอเหี้ยก็ไปไอ้นี่ก็ไปไอ้พวกนี้เละเทะหมดได้เงินไปแล้วก็ตลกแดกหายหมด ไอ้เจ๊กลิมไอ้เจ๊กลิมเนี่ยถ้างานนี้ไอ้เจ๊กลิมเล่นไอ้เจ๊กลิมต้องได้เป็นร้อยต้องได้เป็นร้อยร้อยหักไปหักสามสิบล้านนี่มึงกูประกันตัวมึงออกมาเหลือหกเจ็ดสิบล้านเจ๊กลิมนะปัญหาคือว่าเราจะมาดูว่าในเวลาอันใกล้ๆเนี่ย ไอ้เจ๊กลิมมันจะกลับมาเปล่า ผมกลัวมันหนึ่งถ้ามันกลับมานะแล้วแม่งมารับเงินแล้วแม่งก็ไปเลยครับผมเชื่อว่าเจ๊กลิมไม่ทำแล้วเรื่องที่สองเนี่ยมันทำยากเดี๋ยวนี้เพราะอะไรประชาชนมันรู้หมดไอ้เหี้ยมึงเล่าโมเดลเดิมเอาตัวละครเล่นเดิมเนี่ยเอาไอ้เจ๊กลิมมาจะไปทำนกดูในทำเนียบมาหมดไปสี่พันกว่าล้านนะครับ หกเดือนในทำเนียบ ไอ้เจ๊กลิมเอามาใช้จ่ายทั้งหมดสองพันล้านไปถามเมียไอ้ป้าแมรี่ไอ้สุรกิจเสถียรไทยว่าโอนเงินให้เจ๊กลิมทุกวันวันละร้อยสองร้อยล้านอ่ะ แม่งวันใช้หนึ่งนับเป็นสิบสิบล้านอ่ะไม่ใช่เล่นๆนะครับ การทำมวลชนนี่เงินจังนั้นเงินอย่างเดียวนะครับค่ากาอย่างเดียวก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่ค่าอาหารแล้วไอ้ในในทำเนียบแบบวันนึงเท่าไหร่สามสี่หมื่นคนสองสามข้างนอกเป็นหมื่นนะครับข้างในประมาณหมื่นกว่าสองหมื่นคนประมาณสามหมื่นคนมันแค่สามหมื่นคนนะครับไม่ใช้เงินสองพันล้านนะหกเดือนหกเดือนนะครับ แล้วท่านทั้งหลายลองคิดดูไอ้เจ๊กลิมเที่ยวนี้ครับมันมีเงินสองพันกว่าล้านเที่ยวนี้มันจะมาทำรัฐประหารด้วยจะมาชุมนุมคนด้วยไม่มีทางครับผมบอกนะอีเปมึงเงินอีเปมึงกักอยู่ในตัวพันล้านทำรัฐประหารอีกอีกสามร้อยล้านมึงไปให้ไอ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 ้กษัตริย์กษัตริย์มาเล ทำไมให้กษัตริย์มาเลอ้าวไอ้เหี้ยกษัตริย์มาเลมันจะแหกปากว่ากูไม่พบไอ้ปาวานกูรู้แล้วว่าไอ้ปาวานตายเพราะไอ้ปาวานเนี่ยไม่ไปยุ่งกับไอ้พวกกษัตริย์มาเลซะรู้เขารู้กันหมดข้างใน แล้วมันปิดปากเขาบอกเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งแหกปากบอกว่าไอ้เหี้ยปาวานตายแล้วถูกมึงไม่ต้องไปเหี้ยปิดปากมันสามร้อยล้านไอ้เหี้ยเขารู้ทั้งโลกเขารู้แล้วพ่อไอ้ปาวานเนี่ยผัวไอ้ปาวานเนี่ยตายไปแล้วหรือเปล่ายังไม่รู้ ส่วนตัวผมนะผมว่าพ่อมันน่ะ ตายไปแล้ว แต่มาถามผมผมว่าแม่งตายไปนานแล้วด้วยไม่ใช่เพิ่งตายก็มึงเล่นเอาหุ่นขี้ผึ้งเข็นไปเข็นมาเข็นไปเข็นมาแล้วศพแม่งก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แล้วท่านทั้งหลายคอยดูมันนี่นะทั้งสองฝ่ายจะชิงประกาศ แล้วคอยดูว่าไอ้บรรพตพูดผิดไหมอีเปรมจะหาช่องทางประกาศว่าพ่อมันตายแล้วใครทำตายที่ผมบอกอ่ะก็ไอ้ฮิตเลทำตายไอ้ทักษิณทำตายมันก็อย่างเงี้ย ไอ้ฝ่ายฮิตเลก็บอกไอ้พ่อมันตายเพราะอีเปรมทำตายนะอีเสียไอ้เสียทำตายอีอีแปะดำทำตายอีทอมช็อกโกแลตแปะดำทำตายคือทุกคนมาเวลานี้มันกำลังเอาศพพ่อมาเล่นบอกไอ้พ่อกูตายพ่อไอ้บุญนะกูบอกเลยพวกมึงพ่อมึงตายไปเลยแล้วบอกเลยว่าประชาชนทั้งประเทศทำพ่อมึงตายเลยเพราะว่ากูรับไม่ได้กับความเหี้ยพ่อมึง เรื่องทั้งหมดนี่นะ เล่นกันใหญ่เลยนะแต่ละบริบทที่แม่งเล่นกันไอ้ฝ่ายนี้ก็เล่นแบบนึงฝ่ายนี้แล้วพวกเราเนี่ยเป็นประชาชนซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยแล้วก็คอยดูว่าพวกมึงเล่นอะไรกัน ไอ้เจ๊กลิมเนี่ยนะเป็นคีย์เลยผมจะบอกเลยไม่ต้องดูอะไรเลยดูว่าในระยะเวลาแต่ไอ้เจ๊กลิมมันจะกลับมายังไงกลับมาเล่นบทอะไร ถ้ามันกลับมานะแล้วท่านดูหน้าตามันนะท่านจะรู้เลยว่ามันไปรอดหรือไม่รอดมันโดนยาหรือไม่โดนยา นั่นคือนั่นจุดใหญ่ ประกันตัวออกมาปุ๊บแม่งหายเลย ไอ้เจ๊กลิมหายเลย มีแต่หน้าข่าวเคาะกะลาเจ๊กลิมออกมาเลยไอ้เจ๊กลิมมาข่าวบอกแม่งไปจีนทันทีเลย ไปจีนทันที แล้วหน้าตาที่ผมไอ้หน้าที่เรารูปเห็นในทีมหนังสือพิมพ์ลงมันรูปเก่านั่นไปดูรูปที่มันออกมาจากใครมีแบบมาลงดิใครที่มีรูปมันแบบมาลงดิรูปที่มันออกมาจากคุกอะ หน้ามันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเนี่ยมันเหมือนคนโดนยาเนี่ยโอเคนะมันเราก็ยกประโยชน์เจ๊กลิมมึงแน่มึงไม่โดนยามึงช่วยมานำฝูงชนให้กูดูหน่อยแล้วผมจะดูว่ามันจะถูกนำฝูงชนขึ้นไหมไอ้พรรคปแรงสาบก็ไปเอาคนใต้ขึ้นมาเฮโลเฮโลกันใหญ่ แต่ละอย่างนี่นะ อีหลอบเดิมทุกอย่างแล้วมันจะไปจะจับทางกันไม่ถูกว่ะ ไม่ต้องเล่นอะไรเลยอยู่เฉยๆคอยดูพวกมึงแล้วกันกูสบายใจกูอยู่ พวกเราก็นั่งดูแล้วกันว่าเออวันนี้ผมก็เล่าให้ฟังว่าเออมึงเริ่มมึงไงแล้วอีนี่ลงฮิตเลยแล้วเวลานี้นะ สิ่งที่แปลกมากที่สุดก็คือสีหายไปเลย ทักษิณหายไปเลย นายกปูหายไปเลยทุกคนหายหมดเลยเว้ยสสพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยหายหมดไม่มีใครไอ้นี่เล่นกันใหญ่เลยโอ้โหประเทศไทยว่างมันแบ่งเค้กมันตัดเค้กมันเชือดกันเชือดทั้งแบบที่ว่าโอ้โหประเทศนี้เป็นของมึงเลยนะมึงเล่นกันตามสบายเลยนะแล้วเดี๋ยวพวกเรามาดูเลย มันไม่มีอะไรเหี้ยกว่านี้แล้วเชื่อผม อ้ออีกเรื่องนึงที่จะขอคุยนะคลิปเนี่ยวันนี้ทำคลิปเนี่ย ก็อยากให้พวกเราเดี๋ยวผมคุยตอนท้ายกลัวลืมนะก็คือ ผมพูดตอนนี้ตอนท้ายผมพูดอีกทีคลิปเนี่ย ที่ออกไปตอนนี้เนี่ยเมืองนอกเขาบอกว่า มันพยายามเก็บคลิปผมไปแล้วไปหั่น หั่นแล้วตัดกลับไปกลับมากลับไปกลับจนฟังไม่รู้เรื่องแล้วมันก็มาวางคลิปอย่างเดิม มันก็พวกเรากองทัพบกผมก็ไม่รู้เนาะพวกเรามีวิธีที่จะแก้ไขอย่างนี้ยังไงผมก็พูดไปตอนเช้าแล้วว่า มันก็กลัวมาก มันขณะมันกลัวมันก็ไม่กล้าไม่กล้าเอ่ยชื่อบรรพตผมก็เคยบอกเลยว่ามันเอ่ยเมื่อไหร่เนี่ยมันเท่ากับตีให้บรรพตมันดังขึ้น อีกเรื่องนึงเนี่ยมันก็อาจจะมีความรู้สึกลึกๆว่ามีคนใหญ่คนโตคนหนึ่งแบกไอ้บรรพตอยู่ ซึ่งมันเคยไม่อยากยุ่งเท่าไหร่ ก็จะจริงเท็จผมไม่รู้นะจะมีใครมาแบกผมอยู่ข้างหลังใหญ่ๆโตๆผมไม่รู้นะแต่ผมก็จะจะบอกได้ว่าพวกเราก็ประมาโทมัชโดปทาเรากูไม่ประมาทนะเป็นคลิปที่ออกไปก็อย่าให้ออกทีเดียวพร้อมกันเนี่ยออกไปพร้อมกันนะส่วนแฟนคลับที่ฟังผมอยู่ ถ้ามีโอกาสโหลดก็รีบโหลดทันทีแล้วเก็บไว้เลยโหลดแล้วเก็บไว้เลยนะฮะอย่าไปโหลดฟังกันโหลดแล้วเก็บได้เก็บได้ ใน YouTube มันก็โหลดเก็บได้นะฮะ <coughs> แล้วลงใน YouTube เยอะๆดีเพราะใน YouTube เนี่ยใน MediaFire เนี่ยมันซื้อกล่องได้ผมจะบอกให้แต่ใน YouTube เนี่ยมันซื้อไม่ได้แล้ว YouTube มันหลากหลาย ถ้าลงใน YouTube เยอะๆเนี่ยมันมันปวดหัวมันปวดหัว ก็วันนี้การเมืองก็ไม่ได้มีอะไรมากนะอะไรที่ที่มาก็บอกว่าท่านทั้งหลายบริบทที่มันเล่นกันอยู่ก็คือการข่าวคือจิตวิทยาการข่าวอย่างเดียวเลยว่า เออพ่อพ่อกูป่วยหนักนะกูพ่อกูป่วยหนักงั้นพ่อกูรับรองมึงตรงไหนเซ็นให้มึงตรงไหนอ่ะไอ้ครม.ตั้งออกมาแล้วพ่อกูไปรับรองไหนไอ้ทางนู้นไอ้ฮิเลก็หน้าด้านกูไม่รับรู้กูก็ลงในพระราชกิจจานุเบกษาเสร็จแล้วกูก็บอกว่าโอเคจบแล้วกูได้เป็นแล้วครม.กูเรียบร้อยพ่อกูเซ็นรับรองแล้วพ่อทั้งพ่อมึงพ่อกูนี่กูไม่รู้แม่งอยู่ไหนกูรู้อย่างเดียวว่าพ่อกูป่วยกูไม่รู้ ผมบอกได้เลยนะประเทศที่โคตรตลกเลย การรับรองเอกสารทั้งหมดเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องจริงแต่นี่ไม่ใช่นะ เอาหนังทีวีมาฉายให้ดู สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดเอาไทยรัฐเดลินิวเป็นตัวกำหนด เป็นกำหนดว่าอะไรที่มี legitimacy ก็ไม่มี legitimacy อะไรที่มีความถูกต้องชอบธรรมก็ไม่มีความถูกต้องชอบธรรมแล้วทั้งหมดที่มึงทำมามึงเถื่อนตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วมึงแบ่งเป็นสองพรรคสองฝ่ายอย่างกูเห็นชัดเจนแล้วเสียเขาก็เอาเข้าไปในค่ายเอาทหารทั้งหมดไว้ค่ายอยู่ในศูนย์ธรรมกำลัง standby อะไรอยู่ผมก็ไม่รู้ ก็ไม่ไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ท่านก็คอยผมบอกได้ว่าไม่นานเกินรอพวกเราใจเย็นๆคอยดูนะภายในเดือนสองเดือนนี้แม่งมีเรื่องแน่มีเรื่องแน่ เพราะมันเงียบผิด มากไปมันไม่ควรมีเงียบถึงขนาดนี้ โอเคนะครับการเมืองนี่ล่อมาเต็มๆแล้วก็คอยดูเจ๊กลิ้มคอยดูเจ๊กลิ้มไม่ดีดีว่าเจ๊กลิ้มออกมานำตอนไหนแบงค์สตาร์ออกมาหาหอนกันหมดเลยนะไอ้ดูเจ๊กลิ้มแม่งจะถือขึ้นมายืนเป็นผู้นำทันทีแล้วจำลองออกไอ้พิภพธงชัยไอ้สุเลยใสสมศักดิ์โกไสสุขไอ้ลูกดอเธอเด้อแล้วผมอยากให้แม่งเป็นอย่างนั้นพ่อนะจะได้เห็นประชาชนแม่งจะได้หูตาสว่างเฮียมาอีกแล้วทั้งฝูง เฮียมาทั้งฝูงอีกแล้วอีหลอบโดมโมเดลเดิมพาราดิมทิศเดิมสเตอริโอไทเดิมทุกอย่างแม่งแบบเดิมหมดเลยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบ้านนี้เมืองนี้ถ้ามึงยังโง่มันต้มมันไปต้มมันเบื่อแล้วไม่รู้กี่รอบก็เอาว่ากันไป เอาละครับ <coughs> วันนี้ก็สี่สิบกว่านาทีการเมือง ก็มาคุยเรื่อง <coughs> เรื่องอะไรเรื่องนึงที่เรื่องที่มาตอบคำถาม เอ่อก็ <coughs> วันนี้ก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปรากฏว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมผมอยากจะอ่านให้พวกเราฟังนะ แล้วก็พวกเราไปคิดกันเอาเองแล้วเดี๋ยวจะตอบทายมันก็ไม่ยาวแต่มันมีประโยชน์ เรื่องของเรื่องเอกสารก็อยู่อีกเครื่องหนึ่งโอ้ยผมลำบากวุ่นวาย เอางี้ดีกว่าผมก็พูดให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อไอ้คอเลสเตอรอลเนี่ยซึ่ง <coughs> ตอนนี้หมอทั้งโลกเนี่ยออกยอมรับแล้วว่าเขาวางเกม รักษาผิดพลาดมาหกสิบปี ถามว่าทำไมผิดพลาดมาหกสิบปีส่งหกสิบปีเพราะอะไรมันฟ้องฟ้องมาจากอะไร การสาธารณสุข คนป่วยเป็นโรคหัวใจเยอะมากเยอะจนผิดปกติมาหกสิบปี เขาก็ย้อนกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงพบว่า ไอ้เกมที่ตั้งเอาไว้ว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยคือตัวที่ทำให้เป็นโรคหัวใจ ตายด้วยโรคหัวใจปรากฏว่ามันไม่ใช่ ที่มันไม่ใช่เนี่ยก็ผมพูดว่ามีบางคนก็มาบอกว่าไอ้บรรพตแม่งโคตรสุดยอดเลยไอ้บรรพตมันพูดมาสองปีกว่าจะผมว่าเกือบสามปีผมพูดเรื่องเรื่องนี้ไอ้เรื่องคอเลสเตอรอล ทำไมอ่ะทำไมถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่า อังกฤษ ทั้งอังกฤษอังกฤษนี่หมอเก่งมากเยอรมันอังกฤษหมอเก่งมากนะในยุโรปเนี่ยหมอเก่งหมดผมจะบอกให้ หมอเก่งโดยเฉพาะเยอรมันเยอรมันเนี่ยใช้ระบบ อายุรวัฒน์เวชศาสตร์คือ anti aging medication มานานมากนะเป็นตัวเริ่มต้น เขาเอาเขามีการบันทึกการรักษาตั้งแต่สมัยซูเมเรียน ว่าการรักษาโบราณเป็นไงแล้วเขามาประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน จึงเกิดวิชา anti aging medication เกิดขึ้นที่ได้เห็นว่า ไอ้ยาโรคกระเพาะของเยอรมันชื่ออัลเบช มันยี่ห้ออัลเบชขวดเล็กๆรสชาติอุบาทมากกินเข้าไปแทบจะเป็นลมจะอ้วก แต่เขาบอกว่ามันมันมีประสิทธิภาพมากเลย อีกตัวหนึ่งที่เราเอามาใช้กันก็คือตัว ตัวอะไรที่ฉีดคอ ใช้ฉีดคอแก้แก้เจ็บคอแก้ไอ ตัวนั้นก็ของเยอรมันคิดขึ้นมาก็ดีนะดี ท่านไปซื้อขวดนึงเดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทสมัยก่อนขวดร้อยกว่าบาทนะ ฉีดแล้วคอเย็นสบายไอ้ตัวนั้นเป็นเป็นสมุนไพรเพียวๆเลยนะของเยอรมันคิด ไอ้คอนคอเลสเตอรอลเนี่ยอังกฤษมันค้นพบมาก่อนแล้วมันบอกว่ามันเรียกตัวนี้ว่าในวงการแพทย์นะเขาเรียกมันว่า คอเลสเตอรอล con con คือ concoction concoction ก็คือต้มตุ๋น คือหลอกลวง คือเรื่องของเรื่องก็คือ มันตั้งค่าคอเลสเตอรอลไว้ที่สองร้อยสามสิบ นี่เราคุยเรื่อง anti-aging medication นะอายุรวเวชศาสตร์ ไอ้ เอฟ ดี เอ เนี่ยไอ้ทั้งหลายในโลกเฮียใบนี้เนี่ยชิบหายเพราะ เอฟ ดี เอ Food and Drug Administration ชื่อมัน คือสมาคมยาอาหารและยาของอเมริกา ความที่แม่งใหญ่มากคนอเมริกันนี่กินยาเยอะชิบหายถ้าดูหนังซีรีส์มันนี่ ทุกคนทุกคนในอเมริกานี่กินยาทุกวันไม่ว่ายาเฮียยาเหวเลยแม่งแดกทุกวัน มันแดกจนทั้งประเทศแม่งเป็นยาแล้วไอ้การแดกยาของมันเนี่ยครอบคลุมมาถึง มันบังคับหมอทั้งโลกให้เชื่อมันเลยในกติกาการการการรักษา ซึ่งผิดนะ ท่านรู้ไหมว่าสมัยสงครามเวียดนามสมัยก่อนสงครามเวียดนาม คนไทยอ่ะคนไทยอ่ะแล้วมันก็ส่งยาเข้ามาแต่มันสมัยก่อนเราจะมีเตตราไซคลิน มีพวกแอมพิซิลลินอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย ยาแก้ปฏิชีวนะที่แก้อักเสบเนี่ย ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ย มีการกินยาพวกนี้มากที่สุดในโลกมากที่สุดในโลกไปสำรวจแล้วมันตกใจโอ้โหประเทศไทยแม่งแดกยาปฏิชีวนะแก้อักเสบมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก เพราะอะไร <coughs> หนูทดลองเนี่ย มันตั้งค่าไว้คอเลสเตอรอลไว้ที่สองร้อยสามสิบว่ามนุษย์ต้องตั้งมีค่าคอเลสเตอรอลสองร้อยสามสิบเสร็จแล้วมันก็ไปไอ้หมอทั้งโลกก็เชื่อแม่ง แล้วมันก็ขายยาสตาตินคือยาเบื่อหนู ห้าเปอร์เซ็นต์ คือสตาตินเนี่ยคือยาเบื่อหนูอยู่ในนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะไอ้ยาเบื่อหนูมันไปค้นพบว่าสามารถลดคอเลสเตอรอลในตัวของคนได้ ปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่มันต้องการสตาตินนี่เม็ดละหกสิบบาทนะ แล้วมันขายทั้งโลกไงทั้งโลกเชื่อแม่งหมดเลยแม่งขายทั้งโลก ทำไปทำมา ไอ้คอเลสเตอรอลเนี่ย ทุกคนเชื่อหมดฝังใจมาหกสิบปีเหมือนฝังใจว่าพ่อมันเนี่ยเป็นพ่อที่ดีหกสิบปีเหมือนกันหมด ฝังไอ้คอเลสเตอรอลแม่หกสิบไอ้สองร้อยสามสิบต้องบังคับ stabilize คือ maintain ให้มันอยู่ที่สองร้อยสามสิบ ไอ้ทั้งโลกไม่ว่าอังกฤษว่าเยอรมันเนี่ยฝรั่งเศสเยอรมันทั้งหมดทางทางยุโรปทั้งหมดรวมทั้งญี่ปุ่นกับจีนบอกเฮ้ยไม่ใช่แม่งแหกตา